เค
ใครจะเล่นทะเลคะ
น้องบอลลูก อันนี้เครียดเหรอหรืออะไรทำไม
ประมวลเรื่อง
ได้แม่เล่นปลดประเดิมมาเร็ว
รู้ไหมครับแรงบันดาลใจมาจากอะไรนี่
อะไร
หมูหันแก่งกระเบา
<laughs> แม่ดูแลทนายด้วยนะ ดูแลทนายเป็นอย่างดีนะเดี๋ยว แม่เรา
เบ้าบาปได้ค่ะ
เป็นห่วงแม่คิงแกบริการดีอยู่แล้วเป็นแม่ประจำบ้านโตเกียวมิวสิค ทนายก็น่ากินนะวสัน คือวางซะ
ทนายไม่ใช่กับข้าว
หรือว่าสิว่ากำลังคิดว่าอาหารก็น่ากินได้หรือเปล่า
ทนายก็น่ากินนะ
เตือ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับโตเกียวมิวสิกยังไม่ถึงสมุยเลย โตเกียวยังไม่ถึงสมุยเลยตอนนี้น่ะแวะที่ประจวบเพราะว่ามันครึ่งทางมันทั้งหมดกี่ชั่วโมงอ่ะ ทั้งหมดกี่ชั่วโมงเมื่อเช้ามากี่ชั่วโมง ประมาณเกือบยี่สิบชั่วโมงอ่ะถ้าเดินทางอ่ะ ทำไมอ่ะ
มาเดี่ยวค่ะ
ค่ะ นั่งเครื่อง สามร้อย
อยากส่งเรื่อง
มันมีสองเครื่องบินก็มีได้สามล้อ รถสามล้อก็มีหลายชนิดอยู่
คือเหมือนว่ามีความสุขที่สุด
ก็นั่งรีบรีบเคลียร์ตรงนี้มันเสร็จตรงนี้ก็ได้นั่งถ้าหมดมืดปุ๊บก็คือเขาไม่เล่นแล้วเขาจะปิดหาน อันนั้นคือคิดเรื่องหรือไปนั่งอะไรต่างหาก
คิดตั้งเสร็จแล้วค่ะ
ไปคุย
ไม่เดี๋ยวเรียงทีละคนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะมาส่งทีละคนค่ะ อันนี้ก็คืออยากให้น้องๆมาส่งเรื่อง top secret ที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง เล่าในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนี้อ่า เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องราวที่ไม่เคยบอก อาจ บางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยไม่เคยไม่ค่อยบอกคนอื่น
ครูบิกกี้ขึ้นแบบขึ้นบานาน่าไหม อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ต้องรอติดตามว่าจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะคุณชินจังค่ะ
อุ้ย เอาดีๆนะครูอย่าตกใจนะ
เป็นจุดเริ่มต้น
เรียกคุณ
จุดเริ่มต้นของอะไรต้องรอติดตามนะคะ
เป็นซัก
บอกคือเรียกอูคือกันจะมาทวงกันได้แล้ววันนี้เอาพันอ่านมาจบอ่านที่บอกนั้นบอก
เออ spoil ไงยังมี เดี๋ยวก็ไม่สั่นอย่าง น้องน้ำตาล
เอาเมื่อกี้ใครอะไรไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
คุณจินจังไม่มี
คุณจินจังไม่พูดอะไรเลยมาคุณจินจังมาใหม่โอ๊ย
กล้องหลักบ้านได้ยินอยู่
ใครสนใจฉันให้
โอ้ยข้าคุณจินจังไปก่อน
ทำไมอ่ะไม่เสียหรอ
ไม่ทำไมเดินไปไหนก็ไม่
นะว่า spoil ไง อ่ะน้องน้ำตาลเป็นแบบ เรื่องราวเจ็ดปีที่แล้วเออเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองนะคะ
ไม่เกี่ยวกับกูใช่ไหม
ใครฝั่งเดียวกันไหมคะน้องเบนจะได้จะได้
เรื่องไม่ดีของพี่หนูจะแชร์ออกมาให้หมดเลยค่ะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วทั้งนั้นน่ะ
มาค่ะคนต่อไปมา
ถ้าแตมไปยัง
ไปแล้ว
เรื่องอะไรลูก
เป็นเรื่องที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน
เออ เรื่องอะไรวะ
เห็นฉันเห็นได้คนเดียว เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวความประทับใจ เออ ประทับใจอะไรต้องรอติดตามใบ้ๆหน่อย
ก็ประทับใจแล้ว
เออ
อืม
คือเรื่องนี้แบบ คือประทับใจจริง
เออ ประทับใจกับใครต้องรอติดตาม เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
วู้
เป็น เป็นแฟนของครูบิกกี้หนึ่งคน
โอ้
เกี่ยวกับอะไร spoil spoil
หัวข้ออะไร
เกี่ยวกับความสัมพันธ์เออ
โอเคโอ้ยผลักดันเวอร์ผลักดันเวอร์
อันนี้เป็นเรื่องราวของแบบหัวเกรียน
ในใบ
ไปหัวเกรียน
หัวโปกมีไหมนี่
เออเดี๋ยวกันหัวโปกสมัยหัวโปกเป็นยังไง
เหรอ เออ
เออ สมัยหัวโปกสมัยหัวโปกฉันก็มีนะ
เอาเคยโปกเลยเหรอ
สมัยหัวโปก
นึกว่าโตมาเป็นอย่างนี้เลย
สวย มา พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
อุ้ย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
เซ็กซี่แห้ง
เออ เรื่องราวแบบอัตตะชีวิต
อ่าเอากว้างๆไว้ก่อนเอากว้างๆไว้ก่อน
เออ
อาตาคืออะไร
อัตตะชีวประวัติ
ตายอันนั้นคนตายไม่ใช่เหรอ
ยา
ไม่ใช่ชีพระประวัติ
อ๋อ
อัตตะแปลว่าตัวเอง อัตตะชีวประวัติแปลว่า ประวัติที่เล่ามาจากตัวเอง
เราดูว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ใช่พี่โบ๊ทนะคะมาใครยังไม่ส่งมา
อืม มาลูกมาจู
คือบอกยากแค่
ยูริเรื่องอะไรนี่คุณลูก
มา
ยูริไม่ลงของยูติลูก
เจนนี่เจนนี่ เจนนี่ค่ะ
ยูริเรื่องอะไรนะ
เออ
topic อะไรนะ
เป็นแบบ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้อาจจะข้างในแล้วอาจจะไม่ใช่
เอา
เออ spoil
โอ้รู้เลย
ก็คือเรื่องนี้ไม่เคยไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนนะคะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องปมในใจที่มีมา
ถ้าอยากฟังทำไงนี่
ฮะ
ถ้าอยากฟังทำไงนี่
ซื้อบัตร อี พี ยี่สิบเอ็ด
โอ้ยเหรอเพิ่งไม่รู้เลยเนี่ย
ถ้ารู้อาจจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งเคยพบไม่เคยเจอ
อืม อืม
อืม จะจะรักหรือเกลียดเจนนี่มากขึ้นก็รอวันที่ยี่สิ่บสาม
ใช ต้อง รอ
นะ
จะรักเพิ่มหรือเกลียดเพิ่มใช่ไหม
ใช่
ต้องรอติดตามเออ
ใช่
มาค่ะคนต่อไปค่ะ อันนี้คือเรื่องราวที่จะเล่าในสมุยนะคะ วันที่ยี่สิบสามนะ มันจะเป็น นอกจากจะมีเราจะมีประกวดชุดว่ายน้ำเราจะเห็นน้องๆใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ยังมีเรื่อง Top Secret ที่ไม่เคยเล่าที่ไหน
อืม อืม
อันนี้คือส่งเรื่องนะ อันนี้คือส่งเรื่อง
อื
spoil เบาๆ
ม
อันนี้ของชอปเปอร์ เออ
อะไรอ่ะบิกกี้เคลลี่
เป็นเรื่อง
แอบดู
เป็นเรื่อง ความต่อสู้ของนาง
อ๋อ
ต่อสู้เกี่ยวกับอะไรต้องไปรอติดตาม
เออ
spoil ได้ไหม
ก็ก็เรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตอย่างนี้ดีกว่า
เออ
เอา ถือปีลูกฉัน
ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปฟังที่
สมุย
สมุยครับผม
มาค่ะเนี่ยหน่อยนี่กับพี่ความลับอยู่บอก
อะไรครับ
มันเป็นความลับแบบง่ายๆ
เออ
อะไรนะความอะไรนะ
ความลับแบบง่าย
ง่ายแบบไหน
เออ
ๆ มันเป็นจุดเริ่มต้นของหนูแล้วก็ครูชินจัง
เออ
โอ้ความลับ
ความลับ
มา น้องอาร์ต น้องอาร์ตเกี่ยวกับอะไรคะวันนี้ เอออันนี้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
เลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้
ครอบครัวตู้ปลา
อีกมุมหนึ่งของครอบครัวน้องเป็นยังไงนะฮะมา
โอ้
นี่รุ่นแง่งนี่
เอากลางทีละคน
ทรงแล้วนะทรงแล้วอันนี้ก็แมน
เอออันอันนี้ต้องบอกว่าน้องยังเด็กอยู่แต่ว่า เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ อายุซัมนี่สิมีเรื่องเล่าอย่าง ประมาณไหนเรื่องเรื่องประมาณไหน
อันเมื่อกี้ปฏิญาณปวด เอาใหม่ไม่ได้ยิน
บอสไม่สนใจน้องเลย
ชีวิตเจ้าของครับผมที่ว่ามีผู้ใดรู้ครับผมถ้าผู้ใดอยากรู้
ต่อแถวครับกล้อง
อี พี ยี่สิบเอ็ดเลยด้วยครับ
อ่า
เรื่องราวของน้องบางคนอาจจะยังไม่รู้จักน้อง เพิ่งเข้ามาต้องรอติดตาม
เรื่องอะไรนี่
พี่พี่กีน่าจะลอยเรื่องนะคะเพราะอายุร้อยปีแล้ว เออเป็นเป็น เป็นเรื่องที่จะ
อันนี้เป็นกระเป๋าแบบข้อความกระเป๋าข้อความนะครับ
ทำไมยังทำไมยังอยู่ตรงนี้ เออ
อะไรนะ
อะไรนะ
มันเป็นเรื่องที่แบบคนถามเข้ามาเยอะแบบตั้งแต่แบบตั้งแต่ที่เราแบบว่าเริ่มเต้นขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็
ว่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเต้นมาร้อยกว่าปีแล้ว
สองร้อยตอนนี้ก็สองร้อย
ตั้งแต่รัตนโกสินทร์ยังไม่ยังไม่ก่อตั้งใช่ไหม
ก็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 อยากจะเอาออกมาพูดเพราะว่าปกติก็คือถ้ามีคนถามอะไรเงี้ยก็จะแบบมันแบบเออ
แต่อยุธยา
ไม่พูดผ่านๆไปแต่วันนี้จะ
ก็ก็ยังเฮ็ดอยู่ ใช่ใช่ใช่ จะมาเล่าใช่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 
ชี้แจงแถลงไขให้ได้ให้ได้รู้กัน เออเอาล่ะมา ป้านี่ไม่จักเรื่องนี่กระดาษไปเดียวพ่อมานี่
เฮ้ย ฉันจะพอจะรู้ไหมนี่
ทำไมเขาไม่กล้องเรื่องเป็นยาวๆอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้
เงาแห้ง